ถ้าเราใส่ค่ะกับเกม miniworld แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น miniworld เอาชีวิตรอด ซึ่งว่า ตัวอาหารใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะ ต้องหาอาหารแป๊บหนึ่งซึ่งว่าตอนนี้จะหาเหล็ก เสร็จตอนนี้จะหาไทเทเนียม เดี๋ยวขอหาอาหารก่อน อาหารจำเป็นมาก ก็ขอยออยู่สักแป๊บหนึ่ง ซึ่งว่าเต็มเรียบร้อย ที่เต็มนะไม่ใช่อะไรหรอก ตายแล้วก็เกิดใหม่ ใช้ดาวเฉย โอเคเราจะไปกันเลยนะครับ ที่ไป ลงไปเลย โอ้มืดมาก ลืมไปแล้วนะว่า miniworld มันแบบ ถ้าเปิดไฟแล้วมันจะทำให้มืดอ่ะ ไม่ใช่หรอกมันจะหมด ให้ความสมจริงอะไรให้ความสมจริงหรือเปล่าไม่รู้ โอเค มาเราจะหาเหล็กไทเทเนียมกัน เดี๋ยวไปนึงนะ โอเค อะไรอ่ะ โว้ อย่าเพิ่ง นี่แหละ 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 เนี่ย โอเค นี่อ้าว เดี๋ยวผมไม่ได้แปะ ซึ่งว่าเราจะหาอะไรนะ นี่เราจะไปหาแร่ไทเทเนียมกัน ซึ่งว่าโห หายากมากเลยนะ โอเค งั้นที่แบบเขาใจดีอยู่นะก็คือเอาแค่แบบ อันนี้ไปกดจุ๊บก็ได้ได้แหละ อ่ะไม่ใช่ดีนะขอเร็วๆเนี่ยจะได้แบบเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ จุ๊บนี่ จุ๊บ เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างหน่อย หน้าอยู่ไหนอะครับ ฮัลโหล อ่ะเอาเป็นว่า เอาใหม่เลยกันเดี๋ยวมันเสียได้อีก เดี๋ยวคนโอเค เอ๊ะทำไมไม่มีทำเลย เดี๋ยวนี้ไปนะคะเนี่ย ไม่มีถ้ำไม่มีถ้ำเลย เป็นถ้ำที่แปลกจัง เนี่ยถ้ำ เข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ในที่สุดก็ถึงสักที โอเค อันนี้คือทางเก่าใช่ไหมเนี่ย อันนี้รู้แล้วแต่อย่าไป ดูสิ เราจะต้องหาอะไรก่อน เราจะหาอะไรก่อน เทนก็หมดแล้วเด้อดิ ไม่ได้ครับแต่อีเกตครับ โอเค มืดๆเห็นอยู่ ไหนอะ นี่เลยพี่ ทันตันหรือเปล่า เห็นไปตันเฮตัน มองเห็นอยู่ นี่นะคะ นี่ไป นี่ไป เราขึ้นไปข้างบนหน่อยสิว่าเป็นยังไง โอ้ มา เอา ไปอันนี้ดีกว่า อยู่ทางนี้ใช่ไหม อยู่ไหนอะ อยู่ทางไหนนะ เอาลองคุยดูก่อน เอ๊ะ มันอยู่ทางไหน อ๋ออยู่นี่ โอเคขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น อาหารก็จะใกล้หมดแล้วอะไรเนี่ย โอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะ โอเค โอเคแล้วก็ นี่ที่เติมไม่ใช่หรอ ทางไหนอะ อยู่ทางไหนอะ ทางนี้ปะ ไม่ใช่ ใช้อันนี้ นี่ ใช้สมุดวาร์ปเยอะมาก เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ มาป่านนี้เลย สว่าก่อนจะไปหาไทเทเนียมได้น่าจะลำบากแน่นอนเลย โอเค ในที่สุดก็เข้าถึงแล้ว อันนี้คืออะไร เอ้า อัมพันธ์ เหรอ หยุดจัง ดูเกตนี้ด้วย เราจะทำเตา เฮ้ย เยอะ เยอะเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวสิ โอเค เยอะเลยนะครับ ไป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 เร็วๆเฮ้ย เดี๋ยว ต่อบล็อก เหลือหนึ่งแล้ว เนี่ยมาเสร็จแล้วก็ไม่ ขี่ไปทางอื่นเลย โอเค หน้านี้ เราต้องหาไทเทเนียมให้ได้เด็ ฮะ คัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มาไปตรงนี้เลย ไปได้อาหารมา โอเค ยังไงก็ต้องยอเอาดาวเนี่ยนะครับ ถึงจะได้เพิ่มอาหารเพิ่มมา เฮ้ยเดี๋ยว โอเค จะลงได้ไหม ต่อไม่ได้ ต้องประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ไปทางอื่น โอเค ไปทางอื่นแล้วกัน แปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่พูดจะตาย อ่าฮะ เฮ้ย ไทเทเนียม อย่าเพิ่ง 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 พักหน่อย ไปถึงมาป่าเนี่ย พักหน่อย เฮ้ย ไอ้ป่า ไอ้คนป่าเอ้ย นี่ ไอ้หนึ่งก้อน มาแล้ว โอเค ทำไมจบไวจัง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ลองเก็บอันนี้มาก่อน อาจจะมีประโยชน์สักอย่าง ก็ได้นะครับ โอเค โอเค ไม่มี แล้วไฟผมจะหมดอีกแก อะไรเนี่ย ขี้เกียจเติมนะเนี่ย ขี้เกียจลงด้วย ไหนอะ ผมจะต้องหาแร่ไทเทเนียมน่ะ อยู่ไหนน่า ไม่ใช่ไทเทเนียม โหดีเยอะมาก ไปก่อนไหมไม่ เรามีเยอะ โอเค ไทเทเนียมอยู่ตรงเนี้ย มา ไม่ไหวไม่ต้องไหวอ่ะ ไม่แรงเนี่ยโอ้ยไม่ถนัดเลย นี่แหละ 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 โอเค ไปกัน โอเคเฮ้ย คนนั้นนะครับ โอเคพี่ใหญ่ขึ้นนะครับ เฮ้ยสองอัน สองอันเลยเหรอ ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โห ลาวา ลาวาเยอะมาก เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเซ็นเซอร์ โอเค ซึ่งว่าไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว จ้ะ โอ้โห ตรงพอดีเป๊ะเลย เร็ว ไม่มีอีกอะ จะหมดแล้วนะ มีเถอะ ทำไมมันไม่ติดตื้อ งานถามน้ำไม่ด้วยนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามาไว้ก่อน อยู่นี่นะ ไม่ใช่ แร่ เอาไปเลยดิ อ่ะ แร่ แร่กันเลยแล้วกัน นี่ เฮ้ย อ้าว มันอยู่ที่ทำไมเนี่ย โอเค เฮ้ย นี่ เอา อย่าเอา เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บ โอ้ จะมองหน้าหาเรื่อง โอเค ก่อน เว้ย ให้ตายเถอะ นี่อะไรอ่ะ โอเค ไทเทเนียมอยู่ไหน และแสงบั๊กใช่ไหมเนี่ย เราจะไม่หาเรื่องเขา เสียงขนลุกมาก กลับดีกว่า กลับดีกว่า โอเค เดี๋ยวเฉย กลับแล้ว แล้วก็ต่อจากพื้นเหมือนเดิม นอนนอนนอน โอเค ซึ่งว่าเราได้ เหล็กมาเยอะด้วย พอสมควร ก็นะ เราสักพักหนึ่ง อ่ะ เพื่อการประหยัดเวลากัน ในที่สุดก็ได้สักที โอเค ส่วนที่ EP หน้า อาจจะแบบว่าลงเหมืองเลยก็ได้นะ เนี่ย อาจจะ คือไม่ได้ EP หน้า คือแอบถ่ายไว้เฉย แอบเล่น ได้แค่เพิ่มหัวใจอะ คือว่า ก็พักแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย นะครับ